โอ้เมื่อคืนนี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดนแอสตันวิลล่าดับซ่านะครับ 0-1 นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่จวบจัดสำหรับมิเกลอาร์เตต้า ก็คือว่าอาร์เตต้าเสียงแข็งเลยว่าอาร์เซนอลไม่สมควรที่จะแพ้นะครับในเกมเมื่อคืนนี้ ล่าสุดมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลออกมายืนยันว่าทีมของตัวเองไม่สมควรแพ้หลังจากเล่นได้ดีกว่าและมีโอกาสทำประตูมากมายในเกมที่ออกไปแพ้แอสตันวิลล่า0-1 มาฟังสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่า เอาถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากผมคิดว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่าและไม่สมควรที่จะแพ้เลยแต่นี่คือฟุตบอล เมื่อถูกถามเกี่ยวกับข้อโต้แย้งถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในตอนแรกอาร์เตต้าปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นแต่จากนั้นก็บอกว่าผมมีความคิดเห็นเยอะเลย กับการทำประตูไม่ได้เพราะคุณต้องส่งบอลให้เข้าไปในตาข่ายและนั่นคือสิ่งเดียวที่เราทำไม่ได้ในวันนี้เราสร้างโอกาสครั้งใหญ่และเล่นบอลได้ดีกว่าแต่เราก็ยังคงแพ้ในเกมนี้เหมือนเดิม เมื่อพูดถึงแอสตันวิลล่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆในตอนนี้และผมขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำกับคำถามว่าผู้เล่นจำนวนมากมายต้องยกระดับขึ้นมาหรือเปล่าผมแค่อยากจะบอกพวกเขาว่าเล่นกันขนาดนี้ก็เงยหน้าขึ้นมาเถอะผมเห็นหลายทีมที่มาที่นี่แล้วผมก็ไม่ได้เห็นใครทำได้มากมายเท่ากับสิ่งที่เราทำในวันนี้แต่ผลการแข่งขันมันสวนทางแต่แน่นอนว่าเรายังมีแนวทางการเล่นของเราอยู่ อันนี้คือสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมครับก็โอดโอยแหละบอกว่าต้องยอมรับคำตัดสินต่อให้วันนี้ไม่ใช่เรื่องที่มันจะรับได้ก็ตามเพราะว่าผลการแข่งขันมันไม่ใช่นะครับโอ้แพ้วิลล่านะครับโอ้แมนยูก็แพ้นะครับโอ้โดนเหมือนกันหมดเลยนะครับช่วยกันก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมอาร์เซนอลโดนดับซ่าเฉยเลยอ่ะ